จากกรณีนายจักริดหรือว่าเอ 37 ปีก่อเหตุใช้อาวุธปืนยิงแสกหน้านางสาวฐานิดาหรือว่าเก๋ภูแข็ง 37 ปีผู้เป็นพี่ภรรยาจนเสียชีวิตคาบ้านในซอยอนามัยงามเจริญ 10 ก่อนที่ใช้อาวุธปืนกระบอกเดียวกันกราดยิงใส่กลุ่มญาติๆทำให้นางสาวธัญชนกหรือว่าแบมอุปพงศ์ 19 ปีลูกสาวของผู้ตายถูกลูกหลงยิงเข้าที่ลำคอและหน้าอกอาการสาหัสตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้นคืบหน้าเวลาบ่ายโมงของวันที่ 14 กันยายนร้อยตำรวจเอกวีรวัฒน์ไพรบึงรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลท่าข้ามรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขออำนาจศาลอนุมัติออกหมายจับนายจักริดหรือว่าเอแย้มเสม 37 ปีข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและพกพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันสมควรทั้งนี้หลังก่อเหตุทราบว่านายจักริดหลบหนีไปโดยใช้มอเตอร์ไซค์ยามาฮ่ารุ่น NMAX สีเทาดำขณะนี้ฝ่ายสืบสวนสน.ท่าข้ามและกองกำกับการสืบสวนสอบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาล 9 อยู่ระหว่างการติดตามตัวมาดำเนินคดีอย่างเร่งด่วน
มันก็เห็นเหตุการณ์ตลอดพี่สาวมันก็เถียงด้วยตลอดว่าหนูไม่มีอะไร โทรศัพท์เนี่ยเปลี่ยนอยู่ไม่เปลี่ยนบ่อยมากเพราะว่ามันเดี๋ยวก็เอาบ้างเดี๋ยวก็ทุบบ้าง หนูก็เปลี่ยน ตัดปัญหามันหวงสรุปก็คือเขาหวง เราขนาดท้องลูกมันอยู่นะเนี่ยท้องได้4 เดือนแล้วเนี่ยวันนี้เพิ่งไปหาหมอมาท้องอยู่ด้วย
นี่คือทะเลาะกันกับเรา
ทะเลาะ เรื่องของเรื่องคือมันเป็นมาตั้งแต่เดือนเมษาตั้งแต่ก่อนจะท้องอีก มันหวงแล้วมันจับโทรศัพท์หนูพิมพ์หนูบันทึกในโทรศัพท์ไว้ว่าบัญชีกูก็คือเลขบัญชีแต่มันอะเข้าใจว่าหนูเอาเบอร์แต่เลขบัญชีมันเป็น042มันคล้ายๆเบอร์โทรศัพท์แล้วมันเข้าใจว่าเป็นเบอร์ โทรออกไปมันก็พยายามโทรไป มันก็ไม่ติดมันไม่ติดแต่มันบอกว่าเบอร์นี้โทรกลับมาวันที่มันตีหนูมันบอกว่าเบอร์นี้โทรกลับมามันไม่ใช่หนูกดดูแล้วมันไม่ใช่มันตีหนูมันซ้อมหนูอยู่ที่ปั๊มแก๊สเลย ตอนนั้นอ่ะ จนพี่สาวหนูแจ้งตำรวจเอาตำรวจไปจับมันตำรวจก็ช่วยมันว่ามีแค่เสพอย่างเดียว